เฮ้ย เอียกเอา <laughs> มัวแต่มองแผนที่ ถึงไหนแล้ววะEP ที่11อ๋อ สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับเกม Far Cry 2 EP ที่11นะครับและผม BABYBAD คนเดิม เอาล่ะต่อจาก EP ที่9ใช่ไหมวะ14เอาพูดเมื่อกี้ก็ลืมแล้วละ ต่อจาก EP ที่10เราต้องมาช่วยคน ใช่ไหมเราต้องไปช่วยคน เราต้องไปช่วยเฉลย
Good luck, man.
ไหน เฉลยอยู่ที่ไหน ตอนนี้ผมเดินเข้าที่นี่ได้ปกติแล้วใช่ไหมเนี่ย ถ้าเราว้าไปโอเค ว้าไปแล้วก็ขับรถไป ว้าไปแล้วก็ขับเรือดีกว่า ไปเลย เป็นไรมันดูช้าๆจัง ดูไม่ซิ่งเลย เฮ้ย เรือเคยตื้น ทำไมขับไม่ไป โอ้ยอะไรวะ นี่เพิ่งต้นเกมนะเว้ย จะมีปัญหาแล้วเหรอ ไหนใต้น้ำมีอะไรผมไม่มีข้อคดายนะ โอ้เกยตื้นจริงๆด้วยเว้ย โอ้ reload ก่อน เดี๋ยวไป reload หน้างานแล้วมันไม่ดี เฮ้ย นี่เราไม่เนียนเหรอเนี่ย เออมันยิงแม่นจัง เข้ามือไปแล้ว ปุ๊บไปดูหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาโอ้โอ้โอ้ ลุกคว้าระเบิดไปก่อนคูไปก่อนคูไปก่อน โอ้โห เฮ้ย ไปอักกระสุนจ้อยจ้อย อ้าว ไหนตัวประกันอยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่า
Where are the guards? Did you kill them? You must have been a prisoner too.
อ๋อ โอ้
Thank you for getting me out.
นึกว่ามีเป็น 10มีเป็นร้อย
I'm Nasrin, Nasrin Davar.
เออ
Can't stay here.
โอเคจบแล้วเรากลับไปที่ main quest เหมือนเดิม กลับไปกลาง map หวังว่าเขายังต้อนรับฉันด้วยความเต็มใจไม่ใช่ลูกปืนที่ฉันจะทำให้ฉันบรรลัยได้ โอเคเราไปภารกิจสีเหลือง ไม่ยิงฉันใช่ ไหม
This area's under ceasefire, not piss power.
อ๋อโอ้ย สงสัยจะลืมรายงานตัว <laughs> ถึงโดน
Wait.
กระทืบอย่างเดียวเลย
I'll need your guns and all, man.
อุ้ย ตัวเปล่าไม่มีอะไรมีแต่ตัวกับหัวใจเนี่ยเอาไหม เรียบร้อยเข้ามาแล้ว
Now you have to tell me where you managed to find this thing.
Doesn't bloody matter, just drink it.
But a bottle like this, you do not see it every day.
Lucky for you, I'm old mate.
This situation is becoming quite serious. We need to bring this battle under control and quickly. I want to discuss some work with you. Ah, so you hate professors too.
Gather your stones. Just head east to the Polytech and kill Unia. Done.
โอ้30 เพชรเนี่ย
Do some damage. Sweet.
เอาล่ะภารกิจต่อไป go to the Polytechnic Polytechnic เทคนิคน่าจะเป็นเด็กช่าง ให้เราไปที่ <laughs> ใช่หรือเปล่า โอเค ไม่รู้ให้ไปที่ไหน แต่ให้เราไปคิวเติร์ด เซต ยูนิยา ยูนิยาหรือยูนายาเนี่ยแหละ ที่ออฟฟิศ โอเค Polytechnic น่าจะเป็นสถานที่อะไรสักที่หนึ่งที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี เฮ้เราต้องขับ ฮัลโหล
Ah, good, I caught you. This is Nasreen. Please come and meet me at the dump north of the airfield as soon as you can.
เดี๋ยวอ่านไม่ทัน อ๋อ เราก็ไป quest หลักก่อนนั่นแหละ Polytechnic ให้ไปคิวเซส อ้าว ไม่ใช่เราตกลงคุยกันดีๆแล้วเหรอเนี่ย หรือว่าถ้าเรารับสายแล้วเราจะโดนยิง ใช่หรือเปล่า เราคงไม่ต้องไปรับข้างนอกนี้ อะไรของมันวะ ไม่ได้ เราก็ยังฝีมือดีอยู่นั่นเนี่ย อ๋อ น้ำมันเหรอ โอเคเรายึดที่นี่ไว้ได้แล้ว แต่ไม่เคยเป็นของเราสักที แล้วรถเราจอดไปตรงไหนล่ะเนี่ย โอเคอยู่ทางนี้ โอ้ยเราต้องผ่านอีกหนึ่งค่ายอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ กุรหัน ยิงมาเลยเดี๋ยวกูใช้มีด อัดกระสุนจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า คนเขากำลังจะโชว์โหด ยิงมาเลย ดูใช้มีดปากกระสุนก่อนทำ save ก่อน <laughs> มีดปากกระสุน นี่มึงยิงแล้วใช่ไหมเนี่ยนานจัง ไม่แม่นเลยไปเรียนมาใหม่แล้วเราอ่ะ ดูพลังแห่งคิริโตะจ้าจ้า ไม่ถึงหรอก เฮ้ยไม่ต้องยิงแล้ว แหมขยันยิงซะด้วยนายนี่นี่ ไป ลืมไปแล้ว quest หลักกูให้ฆ่าใครนะเซิร์ช หรือเซตวะเซตน่าชื่อว่าเซต มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ยให้พี่สอนยิงปืนไหมน้อง เงียบ ฮัลโหล ยู ต้องให้ฉันเดินเข้าไปหาเลยเนี่ยโอ้มันไม่ใช่สไตล์ฉันเลยรีกัน เดี๋ยวไปรีหน้างานอีก ปุ๊บ ใช้ระเบิดบ้าง จู้ นี่แหละ ระเบิดเผากระท่อมให้ตายหมด เขายิงถังแก๊สเราจะเป็นไง เราอาจจะกลายเป็นศพเลยก็ได้ บ้านหลังนี้เหรอ
Don't know. Then we go.
ใครชื่อเซส
There's no reason to kill.
เขาบอกให้ข้าไม่ได้ฟังด้วยนายพูดอะไร ขอโทษ เป้าหมายต่อไปคือ เราจะกลับไปที่ จุดวาร์ป นะเราจะไปที่จุดวาร์ปกัน วิตายลงอีกแล้ว โอ้มันมีรูปมือด้วยตรงนู้น ใช่ไหมรูปมือมันคืออะไรนะ ใครสามารถอะไรอ่ะโปรไว้ แมกนีซีน แม็กใช่ไหมเกี่ยวกับยาเหรอ บาทหลวงเหรอ อ๋อ เวทยา ไม่ยิงผมนะมันยังไม่ได้รับโทรศัพท์เลยนะยังไม่รับโทรศัพท์เลยนะยังไม่รับโทรศัพท์เลยนะ เพื่อนกันใช่ไหม ไม่เนี่ยที่นี่เขาอาจจะไม่ชอบเสียงโทรศัพท์เราก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนใส่ลิงโทนใหม่แล้วกัน
Our school kids
เอาเป็นเพลง You are my special เข้ามาได้แล้ว
You should talk to Bastian. Tell him to come back.
<laughs> They won't. Look what they did to me. Left me out.
มาแล้วเว้ย
Nobody followed you here, correct? I cannot be too careful these days. The enemies of the UFLL are everywhere.
Come on, we've got work. Going after an arms dealer.
เข้ามาตั้งนานแล้ว
Bit of a speciality of yours, as I recall. The APR's got a lock on the black market. Some gun runners selling only to them.
นายอาจจะเป็นคน ปกติที่สุดแล้ว
No good. Our boys need guns too.
เอา quest มาอยู่นี่ฉันอยู่นี่
The map's in here. You'll find the barge easily enough. Kill Yabek and you're done. Standard payment.
มา100แล้ว เราจะไม่รับสาย ทำไม
Nobody's a friend, Yabut. You keep that in mind and watch your back.
Nobody friend Nobody bought you อ่ะภารกิจให้เราทำอะไรให้เราไปที่ อันนี้น่าจะแปลว่าอาวุธนะเวปอนเนี่ย วีปอนปะ ยาเบก ให้เราไปคิวยาเบก ผมจะไม่รับสายนะครับแต่ว่าผมจะไม่รับ
What now?
ไม่รับไม่รับ ไม่รับไม่รับ
What do you want?
ไม่รับไม่รับไม่รับ พวกนายคือ you are my special ของฉัน
Hey, what's up?
ไม่รับไม่รับเห็นไหมไม่รับเขาไม่ยิงด้วยฮะ พี่ แน่นอนว่าเขาจะไม่ชอบเสียงโทรศัพท์เรา อ้าวก็ไม่รับแล้วดิ หรือไม่ชอบคนขโมยรถด้วย ไปไปเดี๋ยวเราไป quest คู่หูสิ ฉันมาแล้ว กู
It's me. You met with... Fine. Never... Fine. Never mind, doesn't matter. I have a bomb. It's amazing. Warhead's over 1,000 pounds.
โอ้แค่นี้ก็หุ่นดี แย่แล้วโอ้
All that's missing is the fuse. I hope you will get it for me.
อะไรโฮปความหวัง
This man you're supposed to kill, Yabek, he's moved his barge under a bridge. Thinks he's safe there. We can destroy this bridge with my bomb.
อ๋อ quest หลักก็ยังอยู่นี่
Bring it right down onto his head.
ว้าฉันต้องผ่านอีกแคมป์หนึ่งอีกแล้ว อ่ะ
You can find the fuse at the salvage site, west of here.
quest กูให้ทำอะไรอ่ะ อะไรให้ไปฉันให้ไปทำลายให้ใช้ระเบิด โอ้แปลได้คำเดียวระเบิดมันต้องระเบิดแน่ๆ โอเคทางนี้เป็นค่าย ไปยึดค่ายก่อน ไอ้ค่ายนี้มัน บ้าเอ้ย โอเคโอ้โหยาเพียบเลยฮะ <laughs> นี่มันมุมยาสินะโอเค เราชาปนกิจเรียบร้อย ไป quest คู่หูเสร็จแล้วก็ quest หลัก มาถึงแล้วมาถึงแล้ว เอียกเอา <laughs> มัวแต่มองแผนที่ อย่างนี้มันก็หล่อเป่านะสิ เฮ้ยเฮ้ย you are my special <laughs> เฮ้ย save ก่อนโอ้โหไกลมาก ไม่โดนแฮะ ยิงแม่นกันขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าวเฮ้ยเอ้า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 กูตายแล้วเหรอ เฮ้ยยังไม่ตาย
Let's get you somewhere else.
สุดยอด มีนายเหมือนมีฐานเป็นร้อยคนอะ เฮ้ยอย่างนี้คู่หูก็เอาปืนป๊อปแปะให้เราสิ เนี่ยไม่ยอมมองหลอดเลือดตัวเองเนี่ยโหไม่รู้พกมาทำไมตั้ง6 เข็มเนี่ย เอ้ย
You are blessed,
ไม่เอา อันนี้สิคู่หู มันไม่แรงอะ โอ้โห ปืนออกจะแพงกี่สิบเพชรก็ไม่รู้ เรามาใช้ปืนอย่างนี้นะ อ๋อ เรียบร้อย ปืนนี้ก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ย เสียงเนี่ย ยิงใครวะ <laughs> ไอ้ที่เลงอะไม่ใช่เลงคนเลยนะเมื่อกี้เลงหินชัด หมดได้ยังหมดได้ยังหมดได้ยัง รู้สึก AK ทำไมเสียงมันดูบางๆจังวะ <laughs> เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม โอ้ย ผู้นายกำลังจะได้เป็น you are my special <laughs> ของฉันแล้วนะ โอเคมาทางนี้ อะไรอ่ะ เสร็จละ ไปภารกิจหลักต่อเมื่อกี้กูหยิบอะไรยังไม่รู้เลย ฮัลโหล
As soon as you have the fuse, meet me at the bridge. I'll be waiting there with the bomb.
ฉันนึกว่าเธอจะมาช่วยฉันสิ ระเบิด เออวะ อ้าวเหรอ เมื่อกี้เราหยิบระเบิดเหรอ ไปภารกิจหลักให้ไปฆ่า ใครวะ บาเยต บาเยกออกเสียงดีหน่อย <laughs> ออกเสียงบ้านแล้วเราจะซวยกัน ว้าว ของดี ของดีแห่งเมืองฤดูร้อน เราจะรักษารถคันนี้ยิ่งชีพ เฮ้ยยังไม่พังหรอกนี่ นี่ ยังไม่ลงอีก <laughs> เดี๋ยวมันจะพังกันตรงนี้แหละ เฮ้ยเราก็แม่น ไอ้ ตายเถอะ ท่อของดี อะไรอ่ะหัวสวาดเหรอ อะไรจะขนาดนั้นเอาไป เฮ้ยอย่า โอ้ยหู โอ้ยยิงทำไมเรารถอ่ะโอ้ยเจยิงเหลือคันนึง ยิงอะไรก็ได้แต่อย่ายิงรถ ขี้เกียจเดินรู้ไหมทางมันไกล เอ้า แม่ มาพังอะไรหน้างานอีกอะ ไอ้เป้าหมายที่กูต้องไปฆ่าเนี่ยมันคงจะลืมไปแล้ว <laughs> ว่ามันจะโดนฆ่าเนี่ย โอ้ย ขอบอกตรงๆเลยว่ารถของภาคนี้นี่อ่อนมาก ถ้าเป็นภาค3ภาค4ที่เคยเล่นนะโอ้โหพุ่งลงเนินยังไม่พังอ่ะ ใช่ไม่พังระเบิดเลยล่ะ โอเคแล้วก็ขับลงไปเลยยาวตามทางแล้วก็จะเจอกับเต็นท์ หนึ่งเต็นท์แล้วถ้าเรายึดเต็นท์ได้ก็โอเคแล้วก็จะเจอ อีกหนึ่งค่าย ตกซ้าย ตรงไป เฮ้ย โอ้โหฉันเจอควายแล้ว ควายใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะควายใบสั้นไง เซฟก่อนเผื่อควายควิด เกมนี้อะไรก็ไม่แน่นอน เรียบร้อยยึดได้แล้ว เอาล่ะต่อไปก็จะเป็น ค่ายอีกหนึ่งค่ายที่เราต้องเก็บ แล้วก็เราจะไปเจอ quest รองกับ quest หลักตรงนั้นพอดี เฮ้ย นี่มันทางรถไฟ เพื่อความชัวร์นะ ตรงนั้นมีถังแก๊สพิ้ว ไม่ระเบิดเหรออ๋อเหรอทางเปล่านี่ เฮ้ยทางนั้นมีที่โดดร่มไหม เราต้องยึดค่ายตรงนี้นี่เพื่อจะเปิดทางเหรอ อ้าวไม่ได้ยึดนี่นั่นมาคู่หูนี่
Hey, over here. Look at it. So cool. Okay, give me the fuse, but be careful.
อะไรนะอยากฟังเพลงพี่โจ๊กเหรอ อย่างนี้ต้องเลี้ยงส่ง โอ้โห
Come on, follow me.
โอเค follow me follow me แล้ว follow me ต้องไปไกลไหมเนี่ย ต้องลงเหรอ แน่ใจนะ
Hey, you, keep your eyes open! There were more of them a minute ago!
อะไรนะ ฉันต้องปกป้องนายได้เหรอ เฮ้ยฉันต้องปกป้องเธอได้เหรอแน่วะเมื่อกี้มันไม่มีนี่
You're full of that. Get up!
บ้าเอ้ยมาพังหน้างานตลอดเลย Mission clear อ้าว นี่
You're a fair shot, even if you have strange taste in weapons.
กูเล่น mission อะไรอยู่วะเนี่ย
Anyway, I can handle it from here. Thanks.
จิ๊บยิงไปตัวเองก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า ใครยิงกู ปรากฏตัวมานะ เนี่ย เป็นซะอย่างเงี้ย โอ้เฮ้ย ตายดีๆไม่ชอบ โอเคเป้าหมายต่อไปคือกลับเมืองงั้นเรากลับเมืองก่อนไป save ที่เมือง อ๋อได้เวลาสนุกแล้วสิ ตายแล้วสิ่งที่ต้องทำคือ ดูแผนที่ก่อนว่ามันไปทางไหน ตรงนั้นมีเรือ ถ้าเรือมองเห็นฉันก็จะดีมากฉันจะบินแบบเงียบๆไม่กระตกกระต่างกระตุกกระติกกระติกกระตัก หล่นไปทางนี้รับรองน่าจะกลายเป็นศพ ขอจอบบนเนินแล้วกันน่าจะปลอดภัยสุด โอ้ นี่ เป็นการล่อนลงที่แม่นมาก หลบพรางตัว ถ้ากูพรางตัวแล้วมึงยิงกูนะ พรางตัวไม่ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เรายังไม่ตาย
Let's get you somewhere else.
ขอบคุณมากครู ช่วงจังหวะนี้ปืนอะไรกูก็เอาหมดละ
My friend, you are blessed today, but you need to be more cautious.
โอเค you คือ you are my special ของฉัน มันตายแล้วใช่ไหม โอ้
I'm dry. Cover me.
เสียงอะไร โอ้โห นี่คือท่านี่คือ <laughs> เสียงรีโหลดลูกซองเหรอเนี่ย ไปเรามีรถละ ตรงนี้ลืมไปมันแคมป์นี่นะ อุ้ยบักขึ้นเลยตอนนี้ โอ้ยาหมดแล้วด้วย เฮ้ยขึ้นรถก่อน <laughs> เดี๋ยวขับรถชนอีก นี่ยิงข้อเท้ายิงข้อเท้า ไป ทำไมปืนชอบมาพังหน้างานตลอดเลย โอเคยึดเรียบร้อยยึดเรียบร้อย ขับตรงไปจะเจอเสาหนึ่งเสา ไปเรามาทำภารกิจเล่นๆกันก่อน ก่อนถึงฐานแล้วกันเนาะ ให้ไปคิวใครว่ามา เดี๋ยวใครวะ ภารกิจอยู่ทางนู้น น่าเป็นทางผ่านแหละ ผ่านไกลเลย <laughs> นึกว่าจะทำผ่านกันใกล้ๆเลยใกล้ตายนะ มาลาย ซีบรา แต่ถ้าซีมานี่เอาไว้ทานะไว้ทากากเกลือนเนี่ย โอเค แล้วก็ลงมา เฟสเราให้ไปฆ่าในทุนอีกสินะ ถ้าจำไม่ผิด เราขับทางนี้เลยแล้วกัน เราเจ๋งอยู่แล้ว โอเค เขาบอก stop อ่ะ เขาบอกห้ามใช้ปืนอ่ะ ไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำนะไม่เกี่ยวนะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับริวนะ ขอทางได้ไหมคะ
What do you want?
อย่าบอกนะว่าต้องคิวจริงๆ อาจจะไม่คิวก็ได้ คุยด้วยเขาไม่ยอมคุยด้วยอ่ะ save ก่อนเพื่อความชัวร์จากนั้นก็จะได้ลาดไกลทีเดียว เฮ้ยยังมีเวลาเก็บกระสุนอยู่ เขาเรียกเหรอนี่คือภารกิจฆ่าในทุนจริงๆเหรอเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  โอเคแล้วเราก็ขับ ไปเปลี่ยนปืนก่อนดีกว่า ขอทางหน่อยจ้าเฮ้ย โอ้ยทางมีเยอะแยะ โอ้จบกัน save ก่อน ว้า จบหรือยังจบหรือยังจบหรือยังเอ่ย เพราะทางนี้เราเคยมาแล้วนี่นะถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ก็จะเป็นครางของเรา เราจะเปลี่ยนปืนอะไรนะ อ๋อนี่เปลี่ยนปืนนี้ เนี่ยดีสุดแล้ว เราได้กลแล้วใช่ไหมแล้ว sniper สักกระบอกหนึ่ง เผื่อไว้ จะให้กล ตลอดเลยก็ เหมือนจะไม่ไหวนะต้องซุ่มซะหน่อย โอ้เพียบเลย เอาหมดเลย งอ รวย งอเอาสิหลอดเลือด <laughs> หลอดเลือดเท่าเดิมนะแต่แค่เข็มเพิ่มขึ้น อยากได้แบบหลอดเลือดแบบเต็มจอเลยอะ ไปเป้าหมายต่อไปเราไปจุดวาร์ปแล้วเราก็จะกลับเมืองจบ EP นี้ เอ้ยยาหมดด้วย ต้องไปเอา quest ยาได้อาจจะตายหน้าโบสถ์ก็ได้ไปรู้ อ๋อ
Your symptoms are back, Ade.
เออครับ
I'm sorry, and medicine hasn't come in. There's a phone card shop 1 kilometer to the east of Port Salev.
โอเคเอาจบ quest ไปแค่
Your map will show you the place.
นี้แล้วกัน จบ EP ไปแค่นี้ save ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ ไม่ได้ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่